สิ่งที่ Tom Lee พูดไว้นั้นเนี่ยอาจเป็นสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายก่อนที่ตลาดคริปโตจะเดือดระอุนะครับ ถ้าเพื่อนๆถือ Bitcoin หรือ Altcoin อยู่นั้นเนี่ยห้ามมองข้ามสิ่งที่ Tom Lee พูดไว้ในคลิปนี้โดยเด็ดขาดนะครับ สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและเศรษฐกิจมหภาคครับคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะว่าช่วงนี้นะเนี่ยตลาดมันอาจจะดูเงียบเหงาหน่อยนะทั้งกราฟบรรยากาศเหมือนทุกอย่างกำลังนิ่งผิดปกตินะครับแต่เบื้องหลังกำลังสะสมแรงกดดันมหาศาลอยู่นะครับตอนนี้ Tom Lee ออกมาพูดชัดนะครับว่า
Bitcoin. So I just think that there's still a huge
ตอนนี้คือช่วงเตรียมตัวสำหรับคนที่ถือ Bitcoin หรือ
demand
Altcoin นะเพราะหลาย
versus supply imbalance, and there's a lot more potential buyers of Bitcoin over the next 2 years.
เหรียญกำลังเคลื่อนไหวใน เขตสะสมพลัง แบบเงียบๆนะครับ
So I think there's a lot of
Ethereum เองก็เริ่มส่งสัญญาณนะอย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อน
Into your, like, 150 target.
หน้านี้นะครับ
Yeah, 150, maybe 200, maybe 250 this year.
ถ้ามันเริ่ม outperform Bitcoin ขึ้นมาจริงๆ นั่นแหละคือ
What?
การประกาศก้าวของ altcoin ระยะใหม่นะครับ
150 to 200, even.
ซึ่งถ้าเกิดจะดูกราฟราคานะของตัว Ethereum ตอนนี้เทียบในมูลค่าของ US D U เทียบในมูลค่าของดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ย ก็เพิ่งนะครับจะเกิด Golden Cross เกิดขึ้นนะอย่างที่ผมอธิบายไปในคลิปเมื่อวานนะครับและถ้าดูผลตอบแทนนะมูลค่าของ Ethereum เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นั้นเนี่ย ใน Time Frame Weekly นะที่ดูใหญ่ขึ้นมาหน่อยนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าจริงๆตอนนี้ยังอยู่ต่ำนะกว่าเส้น 20 Weekly Moving Average อยู่นะครับซึ่งก็เป็นแนวรับ แนวต้านที่สำคัญนะแต่ก็จะสังเกตเห็นได้นะว่าเริ่มจะเจาะนะที่จะทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วนะครับซึ่งเราจะเห็นว่า Ethereum นั้นเนี่ยเคยทำจุดต่ำสุดนะในมูลค่า เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เกิดขึ้นนะครับในช่วง เดือนมีนาคมปีนี้ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็เป็นจุดต่ำสุดเดียวกันที่เกิดขึ้นในปี 2019 ก่อนที่จะ outperform นะหรือทำผลงานได้ดีนะกว่าตัว Bitcoin นะทะลุเส้น 20 weekly moving average ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ altcoin season อย่างแท้จริงนะตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราก็อยู่ในช่วงที่ตัว Ethereum นั้นเนี่ยกำลังจะทะลุแนว ต้านตรงนี้ขึ้นไปนะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะว่าตัว phase นะของตัวคริปโตนะครับ cycle นั้นเนี่ยก็จะมี phase นะเริ่มจาก phase 1นะครับที่ตัว Bitcoin จะพุ่งขึ้นก่อนนะครับตามมาด้วย Ethereum นะ และก็ตามมาด้วยคริปโตที่มีมูลค่าทางตลาดสูงที่สุดนะครับแล้วก็ตามมาด้วยพวกเหรียญที่มี มูลค่าตลาดต่ำลงมาพวก meme coin พวกนั้นนะดังนั้น การไหลของเงินหรือ Money Flow นั่นเนี่ยก็จะเป็นไปตามนี้นะ Bitcoin นะมาที่ Ethereum แล้วค่อยไปพวก Large Cap ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น XRP Solana ADA Dogecoin พวกนั้นนะก่อนจะไปที่พวก Altcoin นะแล้วก็ตัว meme coin ที่มี Market Cap ต่ำๆนะครับนี่ก็คือการทำงานนะของตลาดคริปโตนะครับที่เป็น cycle แบบนี้นะครับ ซึ่ง Tom Lee เองนั้นเนี่ยก็เขาเองก็เพิ่งที่จะ ประกาศนะครับเข้ารับตำแหน่ง chairman ของ BitMine Immersion Technology นะครับบริษัทที่กำลังจะกลายเป็น MicroStrategy ของ Ethereum นะครับโดยมีแผนระดมทุน 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อสะสม Ethereum เป็น Treasury นะครับ ทาง Tom Lee นั้นเนี่ยยังก่อนหน้านี้นะครับมีการ
And this is some big news. It's kind of complicated, but probably suffice to say that you all are doing
ให้สัมภาษณ์นะครับที่ CNBC นะครับ ว่า Ethereum คือโครงสร้างพื้น ฐานของโลก
basically what MicroStrategy did
Stablecoin นะ ครับที่กำลังจะเติบโต
with Ether.
แบบก้าวกระโดดนะครับ
You're going to make Ether the purchases that you buy through this, you're going to set this whole thing up like this.
Stablecoin วันนี้มี มูลค่ารวม
You want to explain
250 พันล้านดอลลาร์ สหรัฐนะครับ
Yeah, glad to.
แต่ Tom Lee เชื่อนะว่าจะ
I'm still a big fan of Bitcoin because I think it is,
โตได้ถึง 2 ล้านล้าน ดอลลาร์
digital gold.
ในไม่กี่ปีนะครับซึ่งทั้งหมดนี้
But what we've seen in the last,
อยู่บน Ethereum Blockchain นะครับ
really in 2025, is
Tom Lee บอกว่า Stablecoin เปรียบ เสมือน ChatGPT ของ
the financial services industry and crypto are converging.
วงการคริปโตนะครับเพราะมันเป็น use case
And it really started with stablecoins, which is the ChatGPT of crypto, right?
ที่คนใช้ จริงนะครับ เรียกว่า ทั้งคน
Because
ทั่วไป บริษัท
it's viral adoption by consumers,
และแม้แต่ธนาคารอย่าง JP Morgan Goldman
businesses, banks, and now even Visa.
Sachs และ Visa
Underneath the stablecoin industry is Ethereum.
ก็เริ่มลงมา เล่นด้วยแล้วนะครับ
That is really like the backbone and architecture of stablecoins.
เขาเสริมนะ ว่าการสะสม Ethereum เพื่อ stake และถือครองเป็น Treasury
So it's important to create a project that essentially accumulates Ethereum
ไม่ใช่ แค่เรื่องของการ ลงทุนนะครับแต่คือการมีอำนาจควบคุมความมั่นคงของ
to
ระบบการเงินใหม่
essentially protect and have some influence on the network.
ที่ ธนาคารแห่งอนาคต จะสร้างอยู่บน Layer 1 อย่าง
So that's why we're creating
Ethereum นะครับ
this treasury vehicle to buy Ethereum. The more Ethereum that's accumulated, the more secure the network is. And I think it's also
สิ่งที่ Tom Lee พูด
sort of the architecture that
มันเลยไม่ใช่แค่การเดิมพันกับ Ethereum นะครับแต่มันคือการเป็น
future banks will have. When Goldman issues a stablecoin
เจ้าของ
and JP Morgan doing it on Ethereum, as a layer one blockchain, they're going to want to secure it by staking Ethereum.
เครือ ข่ายแห่ง อนาคตด้วยนะครับ
So we're trying to get in front of that by creating a treasury vehicle.
And what, just so I understand, it's safer if you own more of it.
และนักลงทุน กลุ่มที่เข้ามาร่วม
Explain why that would be.
ทุนนะกับ
Well, Ethereum is a proof of stake network.
BitMine ที่ Tom Lee เป็น chairman นั้นเนี่ย
Right.
ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
So unlike Bitcoin, which is proof of work and miners do all the work for you, and that's why
ก็เรียกว่ามี ทั้ง Founder Fund Kraken
you have decentralized trust.
Galaxy Digital
In Ethereum, it's important for
Pantera Capital นะครับ เรียกได้ว่าเป็น
these entities to essentially validate transactions.
Big Name ใน โลก
So by becoming a staking entity,
ทั้งโลกการเงินดั้งเดิม และวงการคริปโตนะ ครับ
you're sort of securing the
ทอมยัง พูดชัดนะว่าถ้าจะ
fidelity of stablecoins.
เปรียบ
So you don't want a stablecoin like USDC or USDT to be on a
ถ้า จะให้เปรียบเทียบ กับทองคำ
blockchain that's
Bitcoin อาจจะถึง
outside the purview of the US. And so I think Ethereum is a
1.2 ล้าน
high quality,
เหรียญ
the second largest blockchain network, and it's over 51% of stablecoins, and 30% of all fees on
ดอลลาร์สหรัฐ ต่อ BTC ในอนาคตนะครับ แต่ Ethereum จะเป็นโครงสร้างเบื้องหลังของ ระบบเศรษฐกิจใหม่นี้
Ethereum are actually stablecoin.
และการสะสม Ethereum ตั้งแต่วันนี้คือการ
So we even have
เข้าไปอยู่ใน
the Treasury Secretary, Scott Bessent,
วงการของระบบ นั้น ตั้งแต่ต้นนะครับ
talking about how stablecoins could be very positive. He likes them, likes to see what's there. But
และทั้งหมดนี้
you're basically saying with this, we've also seen what happened with Circle, the stablecoin issuer,
กำลังจะเชื่อม โยง เข้าสู่การเปลี่ยน ผ่านที่สำคัญนะของตัว Ethereum และ
Yes.
huge run up
ก็โลกของคริป โตด้วยนะครับ
after their IPO. So you're basically saying that
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นั้นเนี่ยมีแรง short Ethereum ที่ค่อนข้างที่จะ สูงสุดในประวัติศาสตร์นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนักลงทุนรายใหญ่ก็กำลังสะสมเงียบๆนะครับ เหมือนกับในปี 2017 นะที่เราเคยเห็น Spring Move นะก่อนที่ตลาดจะระเบิดนะครับ Ethereum ตอนนี้ก็เรียกว่าดูเหมือนจะค่อนข้าง oversold สุดๆอยู่นะ เราเห็น มูลค่าโดยเฉพาะที่เทียบกับตัว Bitcoin เนี่ยก็ยังต่ำนะกว่าเส้น ค่าเฉลี่ย 20 สัปดาห์อยู่นะครับ และกราฟนะของตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในจุดที่ต่ำนะ เท่ากับปี 2020 นะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่ากราฟนี้ดูเหมือนว่า Ethereum นั้นเนี่ยอาจจะผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ และถ้ามันเป็นจริงนั้นเนี่ยเราเองก็กำลังที่จะเข้าไปสู่ altcoin season ระยะที่ 2 และ 3 นะครับ อันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของคริปโตนะครับ ส่วนในทางฝั่งกฎหมายนะของทางสหรัฐอเมริกาเองนะครับ โดนัลด์ทรัมป์เองนั้นเนี่ยเพิ่งจะลงนามกฎหมายชุดใหญ่นะชื่อว่าOne Big Beautiful Bill นะครับ ก็เรียกว่าภายใต้กฎหมายนี้นั้นเนี่ย คือการลดภาษีครั้งใหญ่นะแต่ก็แลกมาด้วยการตัดงบประมาณสวัสดิการหลาย รายการนะครับ เช่น Medicine SNAP นะครับในขณะที่ก็มีการเพิ่มงบกลาโหมตำรวจ ICE และชายแดนนะครับ อันนั้นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ก็เรียกว่ากฎหมายตรงนี้ของโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยรัฐบาลก็ต้องมีการกู้เงินเพิ่มหลายล้านล้านดอลลาร์นะเพื่อที่จะจ่ายตามกฎหมายนี้นะก็ส่งผลต่อสภาพคล่องในระบบนะครับ ทางอาร์เธอร์เฮลอดีต ผู้บริหารของ Exchange Crypto แล้วเนี่ยเตือนว่า Treasury อาจดูดสภาพคล่องออกจากตลาดในช่วงแรกนะครับ แต่หลังจากนั้นเฟดอาจต้องปล่อยสภาพคล่องกลับเข้าสู่ระบบนะเพราะหากไม่ทำ ระบบอาจจะแห้งแบบปี 2019 ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าแม้ กฎหมายนี้จะไม่ได้พูดถึงคริปโตตรงๆนะแต่การที่รัฐบาลต้องการลดต้นทุนระบบการเงินแบบเดิมนั้นเนี่ยมันผลักดันให้ DeFi และ Blockchain กลายเป็นทางเลือก ที่ถูกกว่านะครับ Ethereum เองก็เป็นโครงสร้างหนึ่งในโครงสร้างนั้นด้วยนะโดยเฉพาะตัว Stablecoin นะ XRP เป็นตัวกลางชำระเงินระหว่างประเทศนะรวมถึง ADA SOL ที่มีต้นทุนการทำธุรกรรมที่ต่ำด้วยนะครับอาจจะกลายเป็นโครงสร้างสำรองของระบบการเงินใหม่ก็เป็นได้นะครับและอย่าลืมนะว่าถ้าเศรษฐกิจอเมริกาต้องการทางเลือกใหม่คริปโตจะกลายเป็นคำตอบที่หลุดกรอบเดิมทั้งหมดด้วยนะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้นะครับ ดูเหมือนคอมผมจะค้างนะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบ ข้อมูลเนื้อหา ข่าวสารแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะครับ ผมก็จะเอาข้อมูลมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังทุกวันเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ